สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ บิ๊กซีสาขาอะไรวะ สะพานควายครับ วันนี้อยู่กันที่บิ๊กซีสะพานควายนะครับ คลิปนี้เราจะมา ยืนยัน ว่าคนไทยนั้นเป็นคนง่ายๆนะครับว่าเป็นคนไทยนั้นแบบว่าชิลแค่ไหน ผมจะให้ดูอะไรฮะ อ่านออกไหมครับ กรุณาอย่าจอดรถจักรยานยนต์ในบริเวณนี้โปรดจอดในสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้เพื่อป้องกัน ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือฮะ ก็คือห้ามจอดแถวนี้ ที่จอดจักรยานยนต์อยู่ข้างบนฮะแล้วดูนี่ นี่เลยดูนี่ด้วย ประเด็นคือตรงนี้แม่คือที่จอดคนพิการหมดเลย3ที่ นะครับดูเลยดูให้ดี นี่นะครับ นี่นะ นี่เห็นไหม ห้ามจอดจักรยานยนต์ที่จอดสำหรับคนพิการ ประเด็นคือ ประมาณ อาทิตย์ที่แล้ว มีคนพิการมาจอดรถตรงนี้ และเขาลงจากรถไม่ได้ ผมคือหนึ่งในคนที่ต้องไปยก คอรถจักรยานยนต์พวกนี้ออกไป มีอีก ผมเห็นหลายหลายครั้งแล้วที่แบบว่าคนแก่ๆแบบขับรถมาด้วยกัน 2-3 คน นะครับเปิดประตูรถไม่ได้ฮะเพราะว่าติดรถจักรยานยนต์ส้นตีนพวกนี้ ดูไว้นะครับแต่ที่นี่ยังดีฮะที่นี่ นี่สดๆเลยนี่ดูเลยดูนี่เป็นไงล่ะ นี่คือจุดเปิดประตูลงมาเลยเนี่ย เจ๋งป่ะ นะครับ คนไทยเป็นคนง่ายๆครับ ง่ายมาก ง่ายเรียกว่ามักง่ายอะฮะ คือก็ไม่ได้ดีนะผมอะ และความจริงอีกอย่างคือผมมาเคยเอามอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้ด้วย มันเหี้ยตรง เราต้องมาเจอเองอะครับว่าเขาเปิดประตูไม่ได้เราต้องมาช่วยเขาต้องมายกคอรถให้อะไรเงี้ย เราได้รู้สึกเลยว่าโห เราไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยไม่เคยมีสามัญสำนึกเลย ว่าแบบว่ากฎที่เขาสร้างมาให้เนี่ยให้เราปฏิบัติตาม เชี่ยมัน effective อะมันมีจริงเลย กับทุกการกระทำที่มันเกิดขึ้น ไม่รู้หรอก ไอ้เหี้ยไม่เคยมาเห็นเองไงว่าเขาลงจากรถไม่ได้ว่าเขาลำบากยังไง พ่อแม่ไม่ได้มาพิการเนี่ยเลยไม่รู้สึกหรอก นะฮะฝากด้วยแล้วกันฮะเดี๋ยวผมจะไปลองคุยกับยามดูว่าทำไมถึงยอมให้จอดนะครับ